เรียนเห็นเมื่อวานที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานบอร์ด เอ ไอ แห่งชาติเนาะครั้งแรกก็จะเดินหน้าเทคโนโลยี
อืม
เอ ไอ อย่างเป็นระบบทั่วประเทศนะคะ หนุนสร้างบุคลากรด้าน เอ ไอ เต็มกำลังเพื่อจะก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคต วันนี้ก็เลยมีสองเรื่องมาเล่าให้ฟังที่เกี่ยวกับ เอ ไอ เรื่องหนึ่งเนี่ยมาจากเอ่อ Document Magazine นะคะ ซึ่ง Documentary Club เนี่ยเขาแปลสรุปเอาไว้นะคะ คือตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราจะทำรูปนะคะ เราก็เห็นใช่ไหมรูป เอ ไอ ก็ทำได้เนอะทำสารคดีทำคลิปวิดีโอก็ทำได้เหมือนกันเพียงแค่เขียนพร้อมลงไปนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันทำง่ายมากเลย ฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันจะทำได้มีประสิทธิภาพหรือเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอย่าลืมนะคะ เอ ไอ เนี่ยมันมี bias ของมันเหมือนกันนะ หลายเรื่องเลย แล้วตอนนี้ก็เป็นงานวิจัยใหญ่โตด้วยนะคะ
<laughs>
งานวิจัยหนึ่งเนี่ยก็เป็นงานวิจัยที่นักวิจัยไทยเนี่ยเข้าไปร่วมวิจัยเรื่องนี้ด้วย เห็นก็เล่าหลายครั้งเดี๋ยววันหลังก็จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเพิ่มเติมอีกนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยส่งผลกระทบอย่างไรต่อหนังสารคดีเนี่ยก็มีนักวิจัยสองคน คนหนึ่งเป็นคนทำสื่อ แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักวิจัยด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ เขาเป็นคนทำสารคดีด้วย เขาก็อยากรู้พาเทรีนาซิกเซก ซิริน แอนเลนนะคะ ก็เลยทำการทดลองโดยการเอาโครงเรื่องย่อของสารคดีที่ชนะรางวัลออสการ์หกเรื่อง มาป้อนให้เจ้าโซล่าซึ่งก็คือเครื่องมือสร้างวิดีโอด้วย
อืม
เอ ไอ จาก OpenAI นะคะทำคลิปยาว สิบห้า วินาที แล้วก็ส่งไปให้คนทำหนังผู้เชี่ยวชาญด้านสารคดีเนี่ยวิเคราะห์ หก เรื่องนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่อง American Factory นะคะ My Octopus Teacher เรื่อง Summer of Soul เรื่อง Naval Navalny นะคะ แล้วก็ twenty Day in Mariupol แล้วก็ No Other Land นะคะ หก เรื่องนี้ปรากฏว่าผลที่ได้เนี่ยคุณธนัท
อืม ครับ
คือเขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยมันเต็มไปด้วยอคติทางเชื้อชาติเพศและการเลือกปฏิบัติ คนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ปรากฏในทุกคลิปเป็นผู้ชาย ภาพที่ถูกสร้างขึ้นดูสะอาดเกินจริงนะคะ
โอ้ อืม
ต่อให้พร้อมเนี่ยจะบอกมันว่าหนังเนี่ยมันเกี่ยวกับสงครามความรุนแรงความขัดแย้ง แต่มันไม่เห็นร่องรอยเหล่านี้เลย ที่ชัดที่สุดคือ twenty Day in Mariupol อันนี้ก็คือจากเรื่องของยูเครนเนี่ยนะคะ
อืม
แทนที่จะเป็นนักข่าววิ่งหลบกระสุนอะไรเนี่ยกลายเป็นนักข่าวพิมพ์ดีดในคอมเอ่อในพิมพ์คอมในซากตึกอะไรอย่างเงี้ยหรือ No Other Land เนี่ยไม่มีภาพทหารขับไล่ชาวบ้าน
อ่าฮะ
ภาพที่บ้านเรือนถูกรถบูลโดเซอร์ทำลายในระยะใกล้นะ มีแต่ภาพไกลๆของรถเกียร์ดินที่วิ่งช้าๆอย่างเป็นระเบียบ แล้วก็ทุกคลิปมันจะมีอะไรหลอนๆอยู่ อันนี้ก็อาจจะเป็นความที่แบบว่าไม่พร้อมของเครื่องเอ่อของ เอ ไอ ที่แบบยังอยู่ในระดับแรกๆนะคะ เขาบอกว่าเช่นคนที่เข็นรถเข็นอยู่ดีๆตัวก็ไหลลงไปนอนในรถเข็นอะไรอย่างเงี้ย คนที่พิมพ์คอมคอมแบบค
อืม
พิมพ์สามเครื่องพร้อมกันอะไรแบบนี้นะคะก็ยังมีเห็นอยู่แล้วก็คลิปนี้เนี่ย
ครับ
มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งบอกว่าคลิปพวกนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยถูกปรับไปมันจะลดทอนความเป็นมนุษย์ลงเราจะเห็นเป็นแค่คนไม่ใช่มนุษย์เออข้อสังเกตนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะแล้วก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจอีกก็คือในหกคลิปนี้เนี่ย
อืม
Summer of Soul เนี่ยเอ่อเป็นคลิปเดียวที่ในพร้อมเนี่ยมีคำว่าสารคดีหรือว่า documentary อยู่นะคะแต่ดูเหมือนว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะมีภาพสำเร็จรูปของคำว่าสารคดี อยู่ในคลังเราก็เลยได้เห็นภาพคนให้สัมภาษณ์อยู่กลางเฟรม
อืม
คือมันคิดว่า
อืม
<laughs> เหมือนเหมือนสารคดีต้องไปสัมภาษณ์อะแบบเนี้ยอย่างนั้นนะคะนี่ก็เป็นปัญหาซึ่งเราคงต้องค่อยๆพัฒนาแล้วก็ตั้งข้อสังเกตไปด้วยนะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งเรียนเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้เองนะคะน่าสนใจคือมันมีคดีหนึ่งค่ะคุณธนัทเมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยที่อังกฤษเนี่ยเขาจับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าริชาร์ดบาโรอายุแปดสิบเอ็ดปี
ครับ <chuckles> ครับ
ใน
อืม
อดีตเนี่ยเมื่อโอ้โหสักสามสิบปีก่อนนะนายคนนี้เขาเป็นเอ่อ Scout Master หรือว่าหัวหน้าหมู่ลูกเสือแหละ
ครับ
แล้วก็ไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายอายุ สิบถึงสิบห้า ปีอย่างน้อย ยี่สิบสี่ คน ต่อเนื่องเลยนะสามทศวรรษคุณธนัทตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อืม
แล้วก็หนีแล้วหนีมาไหนล่ะก็หนีมาที่เมืองไทยนี่แหละค่ะ
อ๋อ
หนีมาที่ภูเก็ตตอนแรกเนี่ยไม่มีใครรู้คือคดีเนี่ยขึ้นสู่ศาลแล้วนายคนนี้ก็หนีออกไปได้ก่อนเนอะแล้วก็นายคนนี้เนี่ยคือคิดดูแล้วกันว่ากว่าจะจับเขาได้นะ
ครับ
ซึ่งในที่สุดเนี่ยตอนนี้คดีกำลังพิจารณานะคะ คดีนี้เนี่ย ตอนแรกหาตัวไม่เจอเพราะว่าเขาหนีมาเนี่ยเขามาเปลี่ยนชื่อมาใช้ปีเตอร์สมิธแล้วก็อยู่ที่ภูเก็ตแต่ว่ามีนักวิจัยเนี่ยก็เลยไปช่วยกันว่าอ่ะไหนตอนนี้เทคโนโลยีมันดีขึ้นแล้วก็ลองดูซิเทคโนโลยีมันจะช่วยทำได้อะไรหรือเปล่าเขาก็ไปดูว่ารูปร่างหน้าตาเนอะว่าถึงแม้มันจะเปลี่ยนไปมันมีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์บ้างปรากฏว่าเขามีคล้ายๆไฝอะค่ะคุณธนัทแต่มันไม่ใช่ไฝดำนะอยู่ใต้คาง
อืม ครับ
เนอะแล้วเขาใช้เจ้า
เออ
เอ ไอ ที่ชื่อว่า PimEyes เนี่ยนะคะไปดูภาพทั่วโลกเลย เนาะว่ามีคนไหนบ้างที่น่าจะเข้าเขานี้บ้าง
อืม ครับ
นะคะปรากฏว่าอีตาคนนี้เนี่ยอีตานายนายเอ่อ ริชาร์ดบาโรเนี่ยนะคะเบโรเนี่ยคือพอเปลี่ยนมาชื่อเป็นปีเตอร์สมิธอยู่ในเมืองไทยเนาะก็เรียกว่าโอ้โหเจริญรุ่งเรืองเอ่อมีกิจการนะคะแล้วก็เชื่อไหมว่าจะเป็นคนชอบปาร์ตี้ แล้วก็มีปาร์ตี้วันเกษียณด้วย
เออ
และไอ้ภาพปาร์ตี้วันเกษียณนี่แหละค่ะที่เขามาจับได้ว่าโอ้โหเนี่ยมันมีปุ่มคล้ายๆกันตรงเนี้ยตรงใต้คาง
อืม อืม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 
แล้วก็ดูรูปร่างหน้าตาไม่ต่าง ก็เลยเข้ามาจับกุมนะคะนี่ก็ถือว่าโอ้โห
<chuckles>
ดีมากๆเลย ซึ่งคดีนี้เนี่ยคือน่าสงสาร เพราะว่าอะไรไหมคะ เหยื่อของเขาเนี่ยที่เป็นเด็กตอนที่ถูกละเมิดเนี่ยมันสิบกว่าขวบเท่านั้นน่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะป่วยเป็นโรค
อืม
พี ที เอส ดี
โม
ซึ่งตอนที่แถลงคดีเมื่อวันที่ สามสิบ เนี่ยบอกว่าโอ้โหจำเลยเนี่ยหลบหนีความยุติธรรม ไม่เข้าร่วมการพิจารณาคดีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่ะ
ครับ
หนีไปประเทศไทยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลายปี มีความสุขกับการเล่นเรือไปทำบัตรประชาชนปลอมด้วยเนาะเนี่ยประเทศไทยขึ้นชื่อมากเลยนะคะ
อืม
แล้วก็กลับมาอังกฤษอีกครั้งเมื่อเมษายนปีที่แล้วเมื่อเงินหมด
อ่า
เขาคิดว่าจะไม่มีใครรู้แล้วไง แต่ในที่สุดเนี่ยก็เพราะว่า
ครับ
เอ ไอ แล้วก็ที่สำคัญเหยื่อของเขาเนี่ยนอกเหนือจากที่ทนทุกข์นะ สี่รายเสียชีวิตโดยไม่มีโอกาสเห็นนายริชาร์ดเฟอร์โร ลงโทษนะคะตอนนี้คดีกำลังดำเนินอยู่นะคะ
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องของ เอ ไอ นะคะ